ครับ จับตั้งขึ้น แล้วก็เปิดฝาขวด น้ำยาทดสอบ บีบลงไปสี่หยดครับ สี่หยดเป๊ะๆนะพี่นะ ตั้งขวด เอาฟ้าฟ้าออกก่อนได้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมบีบให้อ่า
อืม
เดี๋ยวมันจะมาล้นโดน เป๊ะๆเลยสี่หยด หนึ่งสองสามสี่นับเลยฮะ ห้ามเกิน ห้ามขาด อ่าได้สี่หยด
สองแล้ว
เนี่ย
แล้ว
ฮะได้สองอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
หลังจากค้ำมืออย่างนี้มันจะได้ไม่สั่น สอง สาม สี่ เป๊ะอย่างนี้เลยนะ
เออ
ห้ามเคลื่อนหลังจากนั้นนะ
ห้ามเคลื่อน
<laughs> เอาน้ำมันเดี๋ยวฝนก็ตก <laughs> เอาหลอดดูด สามหยด หยดเลย ดูดลบ อ่า ก็อันนี้ก็เป๊ะเหมือนกัน ถือไหมหรือให้ผมถือให้
บีบกัน
ลองดู ลองดู
อันนี้หยดเป็นหยดนะคะ
เป็นหยดนะคะ สามหยดจ้า เนี่ย มือนิ่งแล้ว มือนิ่งแล้ว
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง สาม พอครับ
สามโอเคครบค่ะ
เอาหลอดหยดทิ้งเลย ปิดฝา อ่า
ปิดฝานี่
ใช่ ปิดให้แน่น เขย่า เขย่า ยี่สิบห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แรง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 
อันนี้ตัวอะไรครับแผ่นเกี๊ยว
แผ่นเกี๊ยวตรวจบอแหลกได้เลยครับพี่ ขันกะลาก็ได้นะ
กันลาดีกว่าไหมเนี่ย
อ่าได้ได้ครับพี่
อันนี้สารกันลา
อ่า ใส่น้ำเลย เจือจางน้ำได้เลยครับพี่ครับผม นี่น้ำเปล่า
เนี่ย
อ่า แล้วอ่านผล อ่านผลยังไง มีกล่องข้างกล่องให้เทียบสี ถ้าเป็นสีน้ำเงินแสดงว่า
สีน้ำเงิน น้ำมันยังไม่เสื่อม
น้ำมันยังไม่เสื่อมสภาพเนาะ
อ่า
ถ้าเป็นสีเขียวล่ะ น้ำมันใกล้เสื่อมสภาพแนะนำให้แม่ค้าเปลี่ยน
ใกล้ อ่า ครับ
เนาะ แต่ถ้าเป็นสีเหลืองเลย อันนี้ควรเปลี่ยนทันทีอ่าเสื่อมแล้วแนะนำให้แม่ค้าเปลี่ยนได้เลย
นี่เสื่อมแล้วเปลี่ยนทันทีครับ
เปลี่ยนทันที
ครับ
ไม่ควรใช้ต่อประมาณ
ครับหนึ่ง
ทอดซ้
สอง
สอง สาม สี่
สี่
น้ำยาสี่หยดแล้วนะคะตอนนี้น้ำมันสามหยด
น้ำมันสามหยด
หนึ่ง สอง สาม แล้วเขย่า
นับ
เอาโดยประมาณก็ได้โดยประมาณ
เอาโดยประมาณ
อ่า
ที่เรานี่บอกให้นับ
เอ่อหมอบัตรบอกว่าประมาณห้านาที
อ่าถ้าเอาเป๊ะ
ที่เรานี่บอกให้นับ
ก็ ห้านาทีนานไปห้านาทีนานไป
นานไป
อ่านับหนึ่งถึงยี่สิบห้าก็ได้ครับ
ยี่สิบห้าครั้ง
เนี่ยได้แล้วค่ะ
นับหนึ่งถึงยี่สิบห้า
ยี่ประ
เห็นไหมพี่พี่เขย่าไม่แรงมันนอนก้นเห็นไหมฮะเดี๋ยวผมจะเขย่าให้ดูนิดหนึ่งว่า
ผมแรงกว่าพระช่วยแม่ลูกนะจ๋า
เอา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เก็บเอง
อ่า
เขย่าอย่างนี้เลย
โอ้แผนที่ปวดไม่ได้
นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าอ่านได้เลย
อ่า
ผมถึงว่าถ้านับอ่ะเราก็จะรู้ในช่วงเวลามันเขาบอกว่าถ้าเขย่านานไปอ่ะ
ล้าง
ปล่อยเวลานานไปอ่ะสีมันอาจจะเพี้ยนไปอ่ะการอ่านผลมันก็จะเคลื่อน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่า ถ้าเราหยดน้ำมัน